เดาเองนะครับ นี่อะไร ไม่รู้อ่ะ
แม่สีดา ขึ้นรถ ร่วมกตัญญูไปวัดนะครับนะคุณแม่สีดา ไปฟังพระสวดที่วัดนะครับ
233/2 233/2 233/2 โทษนะครับ
ไอ ชันสูตรเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับทำความสะอาดแต่งตัวเรียบร้อยแล้วขณะนี้รถนเขตนคร60มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพร้อมญาติเนี่ยได้รับร่างของคุณแม่สีดา พัวพิมลนะครับ ขณะนี้เดินทางออกจาก ตึกอาคารสัจธรรมสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับมุ่งหน้าไปที่ศาลา7วัดลาดพร้าว